ครับท่านผู้ชมที่เคารพ และสำหรับฉากต่อไปจะมาพี่น้องพบกับ พระเอกจากทุ่งมะขามยองอยุธยาพระเอกม้าทองคำ สอนรามน้ำเพชรครับท่านผู้ชมที่เคารพ เสียงปรบมือคือกำลังใจครับพี่น้อง และวันนี้สอนรามครับก็เข้าไปประกวดนีโอสตาร์โปรเจกต์นะครับ พี่น้องร่วมช่วยเชียร์สอนราม พิมพ์ไปที่หมายเลข สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด ต่อด้วย เอ็น หนึ่งสามหก รอบต่อไปครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาครับพี่น้อง เข้าไปในเว็บไซต์ของสอนรามครับพี่น้องถ้าว่าอยากได้รายละเอียดครับก็ติดต่อด้านหลังเวทีทีนะครับพี่น้อง ช่วยโหวตให้กับสอนรามของเรานะครับ เพราะผู้สมัครเข้าประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับสอนรามคนที่หนึ่งร้อยสามสิบหก หรือหมายเลขหนึ่งสามหกครับ ที่เมืองทองครับวันนี้นะครับไป ประกวดมาแล้วครับพี่น้อง
อนุทิน อยู่ วัด เหมือนพ่อเขา จัดบริเวณ พ่อคุณ พิชิตเขา บิดเบ นเหมือนเราเป็น ลูกเลี้ยง มานั่งเศร้า เหงา จิต อยากจะคิดไป บรรจบ คิดถึง พ่อ ของ เขา ก็หลบหลบ เลี่ยงเลี่ยง ทำไมน้อง พ่อ พิชิตเขา จึงไม่คิดเอ็นดู เขา ใช้อารมณ์ข่มขู่ สับเราเหมือนหมู บนเคียง ส่วน เจ้าน้อง อนุทัศน์ พวกเขา ไม่ขัด เอาใจ อนุทิน เขา ผลักใส จะเข้าไกล ต้องเลี่ยง นั่งดู ลมพัดต้นอ้อ เหมือนมองใจพ่อ เอ็น
เนี่ยครับน้องรักศรรามครับอย่าลืมครับช่วยโหวตศรราม
เอียง
พิมพ์ไปที่หมายเลขสี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด ต่อด้วย เอ็น หนึ่งสามหกนะครับพี่น้อง นี่ครับรับบทเป็นลูกพระเจ้ารอยก็ได้ไอ้สองคนนี่ครับ คอยดูแลอยู่ตลอด ไอ้สองคนนี้ก็จะไปประกวดนะครับถ้าไอ้สองคนชนะจะได้เป็นนายแบบคูโบต้า
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างหลาน
ลุงทองแล้วก็ลุงท่าน
อืม
ช่วงนี้เนี่ยอนุทินไม่แน่ใจเลยลุง อนุทินอยากจะรู้ว่าอนุทินเป็นลูกชายของพ่อคุณพิชิตกับแม่กุหลาบจริงหรือเปล่า
รับรางวัลก่อนอนุทิน
เชิญศรรามรับรางวัลนะครับ
เรียกแบงค์หรือสอนรามครับแก
สำหรับรอบต่อไปครับที่ศรรามจะประกวดครับก็เป็น
ครับ ได้ครับ
วันที่สิบเอ็ดสิงหาครับพี่น้อง นีโอสตาร์โปรเจกต์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
นี่ครับรับศรรามก็อย่าลืมครับพิมพ์ไปที่หมายเลข สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด ต่อด้วย เอ็น หนึ่งสามหกนะครับพี่น้อง ผู้เข้าประกวดทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนด้วยกันครับ ศรรามก็แต่งชุดลิเกจูเนียร์ไปประกวดไอ้สองคนจะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผม
ขอบคุณครับ ครับ
ไปทะเล
ขอบคุณครับ
สำหรับรอบต่อไปน้องบาส
ประกวด
ขึ้นชก
บ้าเป็นลิเกจะไปต่อยมวยใครล่ะ
ลุงทองลุงท่านอนุทินอยากจะรู้ ว่าอนุทินเป็นลูกชายของพ่อคุณพิชิตกับแม่กุหลาบเป็นจริงหรือเปล่าลุง
อ้าวทำไมเองพูดอย่างนั้นล่ะอนุทินเองก็ต้องเป็นลูกพ่อขุนพิชิตแล้วก็แม่กุหลาบเจ๊เอออย่าไปคิดมากเลย
ที่ทำให้อนุทินต้องคิดแบบนี้เพราะว่าอนุทินน่ะรู้สึกได้ไปบางเรื่อง ลุงลองคิดดูสิถ้าหากว่าอนุทินเป็นลูกของพ่อคุณพิชิตกับแม่กุหลาบทำไมพ่อจะต้องให้อนุทินมาอยู่ที่วัดด้วยนะลุง ดูอย่างน้องชายอนุทัศน์มีนิสัยเกเรกินเหล้าเมายา แต่พ่อคุณพิชิตน่ะ ก็ยังรักอนุทัศน์และยังให้อนุทัศน์น่ะอยู่บ้านและได้เรียนโรงเรียนดีๆกับเขาอีกด้วย มันทำให้อนุทินน้อยใจ มัน
อ๋อ
มันอดคิดไม่ได้จริงๆอะลุง
ที่คิดมากนี่คิดมากอีเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่ลุงอยากอธิบายให้ฟังนะที่แม่กับพ่อให้เองเนี่ยมาเรียนดาบที่วัดเนี่ยนะใช่ล่ะพอเราจบสำนักดาบอะไรไปเนี่ยก็ไปเป็นทหารรับใช้อยู่ในเมืองเป็นตัวอย่างให้อนุทัศน์มันใช่ล่ะไออนุทัศน์เนี่ยมันก็มันยังเด็กอะมันเป็นน้องเรามันก็เก็บเด็กเทเลไปทั่วกินเหล้าไปวันๆอย่าไปสนใจเลยนานๆเดี๋ยวแม่เองก็มาเยี่ยมทีอย่าไปใส่ใจเลย ถ้าเบื่อมากนี่เดี๋ยวพาไปเที่ยว
และตอนนี้แม่กุหลาบเป็นไงบ้างลุงแม่กุหลาบ
เขาก็สบายดีเชื่อดิ
แม่ไม่ได้มาหาอนุทินนานแล้วด้วย
เอาอย่างนี้ แม่กุหลาบเองที่เขาไม่มีเวลามาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ย
แล้วประมาณ
เขาเนี่ยเขาไป เขาเป็นคุณหญิงคุณนายใช่ไหมล่ะเขาเป็นคุณหญิงคุณนายเขาไม่ออกงานเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหาเองอยู่แล้วอย่าไปคิดมากถ้าคิดมากเบื่อเบื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยว พาไปเที่ยว นี่ไอเต่าได้ตังค์แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
โอ้ลุง ลุงจะพาอนุทินไปไหนนะลุง
เฮ้ย
เพราะว่าพ่อคุณพิชิตน่ะเป็นคนกว้างขวาง
ไปไหมล่ะลุงมีที่อยู่ที่หนึ่ง
ไปเที่ยวไหนดีวะ
ใครๆก็จำอนุทินได้เนี่ยเขาก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่กุหลาบพ่อกับแม่ก็มาลงโทษอนุทินอยู่ดีอะลุง
นี่ไปกันลุงเขาไม่ว่าหรอกลุงพาไปไม่ได้ไปคนเดียว
นี่เดี๋ยวพา เดี๋ยวลุงพาไป ไป เล่นว่าวเป็นยัง
อะไรนะลุง
เล่นว่าวเป็นยัง
อะไรว่าอะไร
อะ
ลุงจะพาไปไหนล่ะ
สนามหลวง
มันไกลไป
เล่นว่าว ถ้าเก่งไม่ไปเล่นว่าวอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ถ้าไม่ไปเล่นบอลเดี๋ยวพาไปวนไอ้นี่ไหมไอ้หางม้าเนี่ยนะ ไอ้งวดที่แล้วยังจำได้ไอ้เพชรบุรีซอยเจ็ดใช่ไหมหางม้าอันนี้ขาม้าข้างขวา ก็วนไปไปเถอะขาม้าข้างม้าไม่รู้ข้างไหนนู่นไปโผล่สนามม้านางเลิ้งแล้วกู วนไปเอาไปเถอะ
เอาเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าลุงจะพาอนุทินไปเที่ยว และถ้าเกิดว่ามีเรื่องขึ้นมา
ไม่ต้องห่วง
ลุงโทนกับลุงท่านนะต้องรับผิดชอบด้วยนะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรับผิดชอบเอง
เออเดี๋ยวพาไป
ก็ได้ลุงถ้าอย่างนั้นน่ะรีบพาอนุทินไป
ไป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 
ไม่ต้องกลัวใครฟ้องใคร
เลย
ไป
ฟ้องเดี๋ยวลุงรับผิดชอบ เองร้องให้เต็มที่เลยเดี๋ยวลุงสองคนรับ